สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไอน้ำนะคะ จังหวัด จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เดี๋ยวสักครู่บรรยากาศร้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ ไปไปเร็ว
ใครจะเอามะพร้าวอะ
โอ้เนี่ยมะพร้าวอ่ะปะ
ก็
จุงน้องไปครับ
แล้วมันกระโดดไม่ไหวอะ
อ่ะจุงน้องไปลูกปะเฟอร์ปะ
ให้น้องฟ้า
ค่ะ บรรยากาศร้านเป็นอย่างนี้นะคะร่มรื่นค่ะ มีต้นมะพร้าวด้วยนะ โอ้ มีน้ำตกให้ดูให้ชมนะคะ นี่นะคะ ไอน้ำคาเฟ่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ อืม สวยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยในร้านนี้ร่มรื่นสวยมากเลยอ่ะ โอ้โห ดีสุดๆเลยค่ะ ไป พี่น้องเดินไปกัน
ปลา
อุ้ยมีปลาให้ดูด้วยเด็กๆ แรมไปใส่รองเท้าลูกไม่ได้เขาไม่ได้ทอด อืมไปเมนูอาหาร ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ไข่ยางมะตูมชุดหมูสะเต๊ะนะคะ อืม บรรยากาศร้าน โหร่มรื่นดีมากเลยอะค่ะ ชอบค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วเราวันนี้เราจะสั่งอะไรกัน ไปเด็กๆเร็ว
ยังเราไปตรงปลา
ฮะ
ปลา
ค่ะ บรรยากาศร้านนะคะ มีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรมาลูกมา อืม น่ากิน อืม ไป
เราไปดูปลากันดีไหม
นี่นะคะ ได้เลย นี่ก็เป็นขนมหวานนะคะ ขนมเค้กค่ะ อืม น่าทานค่ะ บรรยากาศร้านรอบๆไปจะพาไปดูปลาอืม
อันนี้น่าจะไปดูปลาอีกอะ ไปดูปลากัน
อ่ะ ออกไปดูปลากัน โอ้ มีริมน้ำด้วย ระวังตกน้ำ อ่าอ๋อ มีคนพายเรือ อ๋อโห บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ชอบมากเลยค่ะแบบนี้ค่ะ โอ้
อันนี้คือที่นอนนะเปล่า
ไหนลูก
เนี่ย
อย่าใช่ครับ
นอน
อย่าเพิ่งลงไปนะ อืม โอ้ย ไปเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ แรมแรมเดินมาทางนี้ โอ้โห อยากมีบ้านอย่างนี้ อยู่ในสวนสักหลัง <laughs> โอ้โหดูแบบ
ที่น้ำตกอ่ะ ที่มีน้ำตกอ่ะพี่เซน
ธรรมชาติสุดๆ อืม โอเค เป็นไงมั่งเด็กๆชอบไหม
ชอบแต่เริ่มจะไปดูปลา ปลาตรงนั้นน่ะไปกัน
อ่ะ ไปกันไปดูปลากัน let's go
ตรงนี้มันไม่มีปลาไม่เซน
ครับ นี่ต้นอะไรอ่ะ โอ้ย ธรรมชาติสรรสร้าง
ผู้กาอีผู้กาอี จริงจริงกูกูจะเราจะกูกู
สวยมาก เร็ว ไปแล้วนะ มา